คำว่าสงครามโลกถูกใช้ครั้งแรกในเดือนกันยายน ค.ศ. 1914 โดยนักชีววิทยาและนักปรัชญาชาวเยอรมันแอนสดเฮคเคิลผู้กล่าวอ้างว่าไม่ต้องสงสัยเลยว่าหลักสูตรและลักษณะของสงครามในยุโรปที่น่ากลัวจะกลายเป็นสงครามโลกครั้งแรกตามความหมายของคำนี้ตามการอ้างอิงจากรายงานบริการโทรเลขในหนังสือพิมพ์อินเดียนาโพลิสตาร์เมื่อวันที่ 20 กันยายน ค.ศ. 1914 ในช่วงก่อนสงครามโลกครั้งที่ 2 เหตุการณ์ในปี ค.ศ. 1914 ถึง 1918 เป็นที่รู้จักกันโดยทั่วไปในชื่อว่ามหาสงครามหรือเรียกอย่างง่ายๆว่าสงครามโลกในเดือนตุลาคม ค.ศ. 1914 นิตยสารแคนาดาที่มีชื่อว่าแมคลีนได้เขียนไว้ว่าบางครั้งสงครามต่างๆได้ตั้งชื่อเป็นของตัวเองนี่คือมหาสงคราม สงครามโลกครั้งที่ 1 เป็นสงครามที่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในด้านความโหดร้ายการทำลายล้างและการทำลายล้างที่เกิดขึ้นทหารราว 8,500,000 นายเสียชีวิตจากบาดแผลหรือโรคภัยไข้เจ็บและพลเรือนอีกมากถึง 13 ล้านคนเสียชีวิตด้วยสงครามโลกครั้งที่ 1 จบลงด้วยสนธิสัญญาแวร์ซายซึ่งลงนามในปี 1919 คำถามและคำตอบในคลิปนี้มาจากหัวข้อคำถามยอดนิยมของบทความเกี่ยวกับสงครามโลกครั้งที่ 1 สนธิสัญญาแวร์ซายลูซิทาเนียและสงครามสนามเพลาะ สาเหตุหลักของสงครามโลกครั้งที่ 1 คืออะไรสงครามโลกครั้งที่ 1 เริ่มต้นขึ้นหลังจากการลอบสังหารอาร์ชยุคฟรันซ์เฟอร์ดินานด์แห่งออสเตรียโดยการิโลปรินซิปนักชาตินิยมชาวสลาฟใต้เมื่อวันที่ 28 มิถุนายน พุทธศักราช 2457 มีประเทศใดบ้างที่ร่วมสู้รบในสงครามโลกครั้งที่ 1 สงครามครั้งนี้เป็นการเผชิญหน้าระหว่างฝ่ายมหาอำนาจกลางโดยหลักแล้วเยอรมนีออสเตรียฮังการีและตุรกีกับฝ่ายพันธมิตรโดยหลักแล้วฝรั่งเศสสหราชอาณาจักรรัสเซียอิตาลีญี่ปุ่นและตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2460 เป็นต้นมาสหรัฐอเมริกา สงครามสนามเพลาะในสงครามโลกครั้งที่ 1 ถูกนำมาใช้อย่างไรการใช้ปืนกลและปืนใหญ่ที่ยิงเร็วอย่างแพร่หลายในแนวรบด้านตะวันตกทำให้ทหารที่อยู่ในสภาพเสี่ยงต่อการถูกโจมตีการป้องกันจากการยิงของศัตรูทำได้โดยการขุดดินเท่านั้นการโจมตีเกิดขึ้นทั่วดินแดนไร้คนระหว่างสนามเพลาะของฝ่ายตรงข้าม เหตุใดเรือลูซิทาเนียจึงมีความสำคัญการล่มสลายของเรือเดินสมุทรอังกฤษมีส่วนทำให้สหรัฐอเมริกาเข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่ 1 โดยทางอ้อมในปี 1915 เรือลำนี้ถูกเรือดำน้ำของเยอรมันจมลงส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต 1,198 คนรวมถึงชาวอเมริกัน 128 คนแม้จะมีการแสดงความโกรธแค้นต่อเหตุการณ์ดังกล่าวรัฐบาลสหรัฐยังคงดำเนินนโยบายเป็นกลางต่อไปอีก 2 ปีอย่างไรก็ตามสงครามเรือดำน้ำของเยอรมันถูกอ้างถึงเมื่อสหรัฐอเมริกาประกาศสงครามในปี 1917 ใครเป็นผู้ชนะสงครามโลกครั้งที่ 1 ฝ่ายพันธมิตรได้รับชัยชนะในสงครามโลกครั้งที่ 1 หลังจากการสู้รบเป็นเวลานาน 4 ปีและมีทหารเสียชีวิตไปราว 8.5 ล้านนายอันเป็นผลจากบาดแผลหรือโรคภัยจากการสู้รบ สงครามโลกครั้งที่ 1 มีความสำคัญอย่างไร ราชวงศ์จักรวรรดิทั้ง 4 ราชวงศ์ได้แก่ ราชวงศ์ฮับบูร์กแห่งออสเตรีย ฮังการี ราชวงศ์โฮเฮนโซเลนแห่งเยอรมนี ราชวงศ์สุลต่านแห่งจักรวรรดิออตโตมัน และราชวงศ์โรมานอฟแห่งรัสเซีย ล่มสลายลงโดยตรงจากสงคราม และแผนที่ของยุโรปก็เปลี่ยนไปตลอดกาล สหรัฐอเมริกาก้าวขึ้นมาเป็นมหาอำนาจของโลก และเทคโนโลยีใหม่ทำให้การทำสงครามรุนแรงมากขึ้นกว่าที่เคย สนธิสัญญาแวร์ซายมีบทบัญญัติหลักๆอะไรบ้าง สนธิสัญญาแวร์ซายทำให้เยอรมนีมีอาณาเขตใหม่อัลซัสลอแรนถูกยกให้แก่ฝรั่งเศส และเออร์เปนมันเมดีถูกยกให้แก่เบลเยียม ดินแดนในเยอรมนีตะวันออกถูกยกให้แก่โปแลนด์ ที่ฟื้นคืนมาเมเมลแลนด์ถูกควบคุมโดยฝรั่งเศส และซาลันถูกควบคุมโดยสันนิบาตชาติ แต่ฝรั่งเศสกลับได้รับการควบคุมถุมฐาน นอกจากนี้เขตปลอดทหารก็ถูกสร้างขึ้นระหว่างเยอรมนีและฝรั่งเศส เยอรมนีต้องยอมรับความรับผิดชอบสำหรับการก่อให้เกิดความเสียหายทั้งหมดของสงครามที่เกิดขึ้นกับฝ่ายพันธมิตรจากการรุกรานของเยอรมนี และต้องจ่ายเงินชดเชยจำนวนหนึ่งที่ไม่ระบุ สนธิสัญญาแวร์ซายมีผลอย่างไร เยอรมนีลงนามในสนธิสัญญาแวร์ซายภายใต้การประท้วงและสหรัฐอเมริกา ไม่ได้ให้สัตยาบันสนธิสัญญาดังกล่าว ในตอนแรกฝรั่งเศสและอังกฤษพยายามบังคับใช้สนธิสัญญาแต่ในช่วงหลายปีต่อมา มีการแก้ไขหลายอย่างเกิดขึ้นเยอรมนีเพิกเฉย ต่อข้อจำกัดที่สนธิสัญญากำหนดไว้สำหรับการสร้างอาวุธใหม่ การจ่ายค่าปฏิกรรมสงครามกลับกลายเป็นความล้มเหลว และความพยายามดังกล่าวก็ถูกยกเลิก หลังจากเกิดภาวะเศรษฐกิจตกต่ำครั้งใหญ่ สันนิบาตชาติดำรงอยู่เป็นเวลา 26 ปี และประสบความสำเร็จในช่วงแรก แต่ไม่สามารถดำเนินการปลดอาวุธโดยทั่วไป หรือป้องกันการรุกรานและสงครามระหว่างประเทศได้ อย่างไรก็ตามสันนิบาตชาติได้วางหลักฐานสำหรับการก่อตั้งสหประชาชาติ ในเวลาต่อมา เป็นไงกันบ้างครับ สนุกกันไหม อย่างไรก็ตามอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันไว้นะครับ สุดท้ายนี้ก็อยากฝากทุกคนช่วยกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับเราเสียงปักษาด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ